มีตัวหลุดไหม แบบให้เราแบบโซยอะแดกงับงับงับ แล้ว ไอ้เหี้ยมึงหายชักนมได้สัตว์ เอาไม่ให้กรีดแต่ไอ้เหี้ย
โดนอุ้มอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้อะ มึงส่องดิมึงส่องดิมึงส่องดิ
นั่นอยู่ รอนั่นแหละ
ลงลงลง
ลุงอยากได้ตักตักหรือเปล่าล่ะ
อะไรนะ ตอกตอกหน้ามึงอาจจะโดนเขาอุ้มเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ถ้าลุงอยากได้ตักตักลุงก็ช็อตเนี้ย
ดูดิ
นี่ไงอยู่มันอยู่
เออเออกูเห็นแล้ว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 
หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน เออไอ้บ้านมันขอได้อยู่ขึ้นรถ 200 โลตอนเร็ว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 ไปชัวร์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 ช็อตนี้ไปชัวร์
เฮ้ยจับจับ รอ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 เร็ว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 
ทีมแม็ค SC ครับ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วช็อตพระเอกช็อตพระเอก มันออกไม่ออกไม่ออก
รอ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 
รอรอก่อนรอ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  คันนี้ดำขาว
อ่า หืม
ไม่เอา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 
อ่าไม่ไม่ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
มันจะออกมันจะออกมันจะลงมันจะ
อยู่ไหนละ ได้ไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันจะไหนอะ
อยู่ข้างบนอยู่
ชักใย
ลุงโดนดันมันลงไปข้างล่างดิแล้วยิงอะดันได้นะดันเสร็จมันหล่นไปข้างล่างเลยนะ หลังบ้านมันอะ มันติ่มมาลุง
เข้าบ้านเหรอไอ้วันเดียว
ได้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 ดันตุดลุงก็ตุดลงไป
รอแล้วปล่อยเลย
ติด ไปแล้วไปหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุด อยากเข้าบ้านมากๆอยากเข้าบ้านมากๆช่วยด้วยช่วยดักผมด้วย
น้องแม็กทำอะไรน้องน้องหลบไปน้อง น้องแม็กทำอะไรเนี่ยน้อง น้องแม็กทำอะไรเนี่ยยิงก็ไม่โดนโอ้น้องแม็กทำอะไรครับเนี่ย น้องน้องทำอะไรเนี่ยน้อง
พังแน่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 นี่พังแน่ พังพังพังต้องลงต้องลงต้องลง
เอาแล้วเซิร์กไปเล่นเลยเซิร์ก เดี๋ยวพูดเซิร์ก สวยสัตว์
ระวังนะเว้ยไม่ใช่บอลนะเว้ย
กูคิดถึงบ้านปล่อยกูไป
จะมากินยา
ยากหน่อยดีนุ่ม
บอส
ไป
ตายเปล่า
ชนกูทำเฮียอะไรเนี่ย
ตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจช่วยด้วยครับ
ตำรวจครับยึดอาวุธครับยึดอาวุธครับ
ลวดดูดิครับลวดลวดลวดคนแก่อย่าฆ่าผมลวด
เอ้า
เอาดิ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 
ผมโดน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไอ้ชักก่อนไอ้ชักก่อนเอามันไปดิมึงเอามันก่อนไอ้เซิร์ฟมีปืนอยู่
ผมโดนยิงไปบอสไปบอสไป
ลวดแก่มันราคา
มึงเอาเลยมึงเอาเลยเซิร์ฟมึงเอาเลยมึงเอาเลย
ลวดครับช่วยด้วยครับยึดอาวุธเลยครับ
ลวดดูไม่ได้ลวด
เขาทำผมครับ
ไอ้เซิร์ฟระวังตำรวจ
บอส
ระวังตำรวจระวังตำรวจเซิร์ฟระวังตำรวจ
ยึดไปเลยลวด
ยึดอาวุธครับ
สวยน้องสวย
ต้องยึดครับต้องยึดครับต้องยึดครับแทงเป็น10
สวยน้องสวยน้อง
สวยครับลวดเอาเลยครับยึดเลยครับยึดเลยยึดเลย10 วัน
ไอ้ไฮขึ้นมาไอ้เหี้ย
มาช่วยแล้วบอสผมมาช่วยแล้ว
กูแทงต้นไม้แบบ
ตัดไม้ทำ
เหี้ยอะไร
ครับ
เหี้ยโคตร
ไม่ดีเลยนะ
ลบๆนะครับ
โคตรกระจอกไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งยังไม่กล้าเลยไอ้สัตว์
พี่ยักษ์หมา ไอ้เหี้ยไม่ได้กูต้องแผลเลยนะอย่างเงี้ย
ได้เลยสัตว์
ย่า ตัวครับลวดลวดดูดิ
มาดิมึงลงมาดิ
เซิร์ฟมาดิ
หยุดด้วยครับหยุดด้วยหยุดด้วยครับหยุดครับหยุดหยุดหยุด
แล้วครับหยุดแล้ว
ลวดช่วยด้วยลวดลวดดูดิลวดดิลวดดูดิดูลวด
ไปมาต้องกลับบ้านครับคุณตำรวจพาผมกลับบ้านดีครับ
เขาเราเจอผมขอคุณตำรวจผมจะกลับบ้าน ลวดส่งบ้านผมหน่อย
ไปส่งเลยครับไปส่งเลยครับ
เย้อ่ะฟ้องพี่หนวดอย่างเดียวเลยแบบนี้ ไอ้เหี้ยไม่ต้องช่วยแล้วเคสอุ้มอ่ะ
เซิร์ฟลงมาซ่อมรถเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟมาซ่อมรถเร็ว
อย่าลวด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 
เซิร์ฟเร็วเซิร์ฟเร็วสวยห่อมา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 เซิร์ฟห่อมาเร็ว
ไม่มีลุงไม่มีห่อไม่มี
มึงขึ้นรถไว้มึงขึ้นรถไว้มาขึ้นรถไว้
ได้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  ไปไปไป
ขึ้นรถไว้
แต่ผมไอ้นี่ให้ ไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นป่ามันเป็นป่ามันไม่เห็นไม่
กูไม่มีห่อกูไม่มีห่อ ไอ้นี่กู
เร็วเรียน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 ลุง โปโปโปเอาเฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยพี่โนอน
เซิร์ฟมาเซิร์ฟมา เซิร์ฟ
โอเคเอ้ย
ขึ้นมาเร็ว
เดินมาลุงมาแล้ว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 เราอะไรผมได้เราอะไรทำผมได้
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส
ลงมาเลยกับกู
เหี้ย อย่างโง่ไอ้สัตว์
ยังโง่ไอ้เหี้ย ยังโง่ที่อย่าเรียกตัวเองเป็นบอสเลยสัตว์นั่นสภาพจะวิ่งหนีหายกูตรวจเลยเนี่ยไอ้ ไม่เอาอะไรเลยอ่ะวิ่งแบบไม่เอาโลกเลยอ่ะ
เหี้ยดึกๆปากฉลามยังไม่กล้าเลยไอ้สัตว์
ไม่เอาเลยนะเงี้ยไม่เอาเลยอ่ะไม่เอาสักบาทเลยอ่ะ ไอ้จริงไม่ต้องตีเราไอ้เหี้ยตีเกือบแบบดีๆอ่ะสักคู่นึงอ่ะจอดงจอแดนอะไรเงี้ย วิ่งบนป่าได้ไปหกล้มก็มัม
บอกให้เพื่อนกลับบ้านดิ ห่อเพิ่ม
สงสารดินเลยไม่ใช่ไอ้เหี้ยดินเป็นหลุมไม่รู้กี่บ่ออ่ะ หน้าขมำเหมือนจะโดนอีเมะหน้าขมำอีกแล้วหน้าขมำอีกแล้วจะโดนปาดคอหน้าขมำอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
ฝีมือไม่มีเหี้ยมีแต่ปากไอ้สัตว์
เพื่อจะไปดักจุดกับมันเอาแค่ค่าคนช่วยไหม
ไหนบอกจะเปิดประเทศแล้วให้ประชาชนรับผิดชอบทำไมถึงยังไม่เปิดครับ
อ๋อดักจุดดักจุดบอกกูไม่มีห่อใครบอกมีห่อบ้านคนหนึ่ง
มีทีมงานอยู่บ้านลุง ตอนนี้เหมือนเคสจะเขาไม่สนใจเคส JK เลยลุง
เออ
เขาเรื่องเวลาไงเขาไปเอาพวกไดเบอร์เนสก่อน ตัดสกอตอ่ะ
แต่เขาจะรู้เปล่าว่าเพื่อนเขาโดนอ่ะไอ้เหี้ย วัด
โอ้ยมา นางพญาโดนอ่ะมาแน่นอนท่านมดนางพญาโดนอะมดงานมาแน่นอน มดงานมาแน่นอนเดี๋ยวดูมาแน่มาแน่ แจ็คกี้จากกระป่าช้าอุ้มมันอ่ะ
เอ้ยไอ้นี่เหรอดิ
อ๋อ
ไอ้มีห่อเอ้ยลุงทอมมาไอ้ห่อมาดิห่อดิห่อได้ป่ะทันป่ะ3 นาทีลองห่อดิ
เดี๋ยวผมลงให้
ห่อเร็ว
ผมโคตรงงอ่ะไอ้แชงโดนอุ้มพวกประชุมอยู่ที่บ้านกันเฉยเลย
อ้าวไม่ต้องชุบด้วยอดเล่น
มันยอมทีละเคสไม่ยอมโดนหลายเคสเว้ย
เติมไปเติมไป
มีหน้าโรงพยาบาล
ลุงด่าลุงโหดกว่าผมอีก
ปนเดี๋ยวปนเดี๋ยวปนเดี๋ยว
ไปด้วยกันพี่ ดูก่อนดูก่อน โอ้ยมันเตรียมของไอ้นี่เลยว่ะที่ห่อเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาเนื้อไปเก็บข้างบนก่อน ไม่มีอะไรเลยมีฉลามอันเดียว เฮ้ยผมดูบัตรอีกรอบอีกรอบ
แจ็ค แจ็ค
แจ็คบอกไปเอาข้าวครับลุงมา
เหรอ ซ่อมรถแป๊บ
มีบัตรมีบัตรมีบัตร
ไอ้เต๋เต๋เต๋กูได้ตัวนางพญามามาดูดิ
นางพญาคือ
มาแน่มันมาแน่มันมาแน่มันมาแน่
ไม่ล่าไก่เซิร์ฟมา
อันนี้ดีดีดีอ่ะพี่มันด่าพี่ไอ้จิ้งเหลนอ่ะอันนี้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 มันด่าพี่ไอ้เนี่ย
ลำกล้วยไอ้แก LK ลำกล้วย
มึงมาดิสิไอ้แก ฮะไอ้พวกลิ้นสองแฉก
อันนี้
กูไอ้เฮียลิ้นเป็นสี่แฉก กูโดนไม่รู้กี่แบบ ดูออกตั้งแต่มึงอ้าปากมึงมีหน้ากากที่ไม่รู้กี่แบบ เอาหนังหน้าของมึงจีกแจกเอามาทำมาเช็ดตีนมึงปีกแตก ไอ้เหี้ยเข้าใจปะเข้าใจเปล่า มึงฟังดิมึงเถียงดิมึงเถียงเหี้ยดิกูไฟดับกูเพิ่งมา พูดมึงพูด
เป็นเหี้ยอะไร
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะเป็นเหี้ยอะไรมึงจำคำที่มึงไว้กูอาจจะไม่เชื่อมึงอีกสักคำอย่ามาแลบแหลอย่ามาเป็นผมขอโทษไอ้เหี้ย
เรื่องของมึงดิ
เออไอ้เหี้ย รู้อยู่แล้วแหละ มึงเจอกูยาวๆไอ้เหี้ย พวกแลบแหลลิ้นสองแฉกแล้วไว้หลังหลอกลิงหลอกเจ้าอย่างมึงไอ้เหี้ย เด็กเป็ด
ไอ้จิ้งเหลนเขียว ไอ้จิ้งเหลนเขียวหุบปาก
มึงอะไรหุบปากดูสภาพมึงด้วยไอ้เหี้ยเหี้ยให้มันเกาะปากมันได้พวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยยังเสียดายเลยก็มั่ง
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเสียดายเหี้ยวเลยเหี้ยรถมึงเนี่ย เหี้ย
ต้นไม้มีข้าว
แค่เดี๋ยวก็ตบขี้แตก ขี้
ไอ้ตีมันบัฟมึงน่ารักเกินอ่ะจิ้งเหลนเขียวอ่ะไอ้เหี้ย ไปดักจุดกันพี่ไปดักจุด ไปนอนแป๊บ มึงคุยกับมันไปก่อนไอ้หมูร้าน
เดี๋ยวผมเอาให้ทุ่ม
แจ็ค เดินไปลากดิขี้เกียจ
โอ้ได้ได้ได้ลงไปได้
ไหวอยู่แล้วเอา34กูไปแล้ว
ไม่เอาผมจะขับมาแปดนี่แหละจะขับให้ชิน
อย่าไปเกมนะไอ้สัส
น่าจะใครมีอุ้มอยู่แต่ในบ้านเกมโดนจับแล้วโดนปรับคูณ2
ดีครับ ดีครับ
เอ้าไอ้เหี้ยลืมปิดไมค์ไอ้สัตว์นั่นเลย ไอ้เหี้ยโทษที ลืมปิดไมค์ไอ้สัตว์ โทษโทษโทษนะ โทษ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  สวัสดีฮะ
ไม่มีบัตรประกันหนึ่งคน
สวยสวยสวย
ไปแล้ว
ใคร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 
มีปากหลามครับปากหลามกับวอ
สวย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 อุ้ยสวยจัดสวยจัด
ไป
สวยครับ
โฟกัสพิเศษด้วยไอ้เหี้ย
โฟกัส
พูดเลย
ไม่เดี๋ยวกูไปรอให้
ไอ้นี่เหรอไอ้คนนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ใช่
เดี๋ยวไปชุบเลย
มโหฬารมา
เอาไปชุบเลยนะ
เออเดี๋ยว
เอาไป
มันห่อได้ยัง
ไม่รู้แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่ยังไม่ถึง3 นาที
เอาไปล่อให้เดี๋ยวไปล่อให้
ปากฉลามกับวอ
ยกมรดกมีค่ามากกว่านะเว้ยเฮ้ย
อีกกี่นาทีอีกกี่นาทีออก
ระเบิดทันไหนระเบิด
20กับ28ไอ้ก๊อตไปต่อก๊อตเผื่อได้เพิ่ม
กว่าครับนะ
ไทยเปิดพี่
ก๊อตรีบขึ้นเลยรีบขึ้นเดี๋ยวได้เพิ่ม
บอกลุงบอกนี่นะศพนี้
อย่าลืมตัวนี้นะไอ้ไทย
20
ไทย
ตัวนี้เลยนะ
เปิดแล้วได้ครับ
โฟกัสตัวนี้เลยนะไม่มี
ได้ครับ
โฟกัสโฟกัส
พี่ตีย้ำหน่อยพี่ตีย้ำหน่อย
อะไรนะเท่าไหร่นะ
ย้ำหน่อยแผนนี้ อยู่นี่นะศพมันอะศพไหนมโหฬารศพนี้เหรอ
ใครที่หายเมื่อวานอ่ะเราเป็นตัวขับใครบ้างไปเอาคนที่แบบนั้นอ่ะมาอุ้มดิ
ไอ้กลัวไอ้กลัวไอ้กลัว
เออตัวหายกลัวดิตัวหายกลัว
กำลง
นะเว้ย
โนบัตปากฉลาม
ขอนอนแป๊บ
นะให้ลุงก็ได้นะลุงลากเลย
อุ้ยอย่าเล่นเด็กกูหย่องไปแถบไอ้เหี้ย
ผมก็โดนเหมือนกันลุง ไอ้เหี้ยไม่ แม่งไป
เฮ้ยทุกคนใน IC เว้ย IC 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 นะแจ็คอย่าให้ออกนะครับ <coughs> IC นะแจ็คอย่าให้ออก
นี่ไดมอนด์เฮด ไม่เกี่ยวกับเรา
ก็ใส่ชุดไปมึงอะไป
ชุดอะไรครับลุง
จ่ายตังค์เองด้วย
จ่ายตังค์ ผมขออนุญาตไปหาตังค์ก่อน
อ้าวไอ้เฮียตั้ม
วันนี้เดอสองแล้วครับ
มันไม่ทางหลอยพี่เหี้ยเนี่ย เออไปแล้ว มันบ้องมันอ้องไปแล้วไอ้เหี้ย
น้องรำคาญน้อง
น้องเหี้ยอะไรมันยาวอ่อนนิดนึงอ่ะ
ไม่ลูกคนเดียวไปไอ้เหี้ยดิ
แล้วแหลน่ะเอ๊ะ
เล่นกี่แฉกเสร็จเลย
ลิ้นสี่แฉกด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ย สองแฉกไม่พอไอ้เหี้ยนี่ไปผ่าเพิ่ม เป็นสี่ บอลแล้วจะได้เอาไว้นะเอาไว้หลังหลอกคนอื่นอีก
มันหนึ่งหนึ่งไก่เซิร์ฟวิ่งหนีใหญ่เลย
แจ็คน้องรัก
ใคร
กูให้มึง200,000แต่นี้
ตัวไม่มีบัตรตัวไม่มีบัตรตัวนู้นตัวแรก
ตัวไม่มีบัตรเดี๋ยวกูเอาตัวไอ้โน่นเอง
ว่ามึง100,000ได้ปะกูโดนบอลว่ะกูจะให้ได้มึง200,000ว่ะ
ไม่มีบัตรเหรอดีกูรอดตำรวจให้กูเรียกรอดตำรวจให้เขตนะ
อะไรนะ
ไอ้ลุงเอ้าผมก็จะ ไป
มึงเอาไอ้เหี้ยเนี่ยหาย
มึงไม่
หายอยู่แล้ว
มึงตาม support ไอ้
ได้ผมตามให้
กูไม่นี่
มึงมาเอาเงิน100,000นะถ้ามันหายอ่ะมึงมาเอาเงินที่พี่100,000
ได้
โอเคครับตีดับเบิลเฮด
มันคุย
ตึกลุงนะลุงตึกลุงไอ้เป๊ปซี่มันชอบจ่อสไปแถบรอเลยตึกลุงอ่ะ
ถนนสามเลนนะลุง
บัตรประกันไม่มีครับ
ซ้ายนะอุ้ยใช่หรอ ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
ไอ้แจ็คเคสนี้ไอ้แจ็คเคสนี้ไอ้แจ็คไปเคสนี้ไอ้เซิร์ฟไปเคสนู้น
มาแจ็ค
แจ็คกัน
ไม่รู้มีอาวุธอะไรบ้างครับ
ยาว
สวิเบต
อะไรวะมีอะไรวะ ไม้มีไม้บวก5ด้วยมั้ง
ไม้บวก5สวิเบตอ่ะ ปล้นนี้ต้มลองปล้นนี้
พี่ม่วงตีครับเขารีตอมอเขาบักเมื่อกี้
อ้าว
ไม่ได้แล้วไม่ได้เช็คไม่ได้ละแต่ไม่มีบัตรชัวร์
แต่ไม่มีบัตรชัวร์ออกจุดมา
ไม่ใช่
มีอาหารป่ะมีอาหารป่ะมีอาหารป่ะ
วิเบตออยสายเดือดอยู่
อาตีอัดฉีดหนัก
โตรวยอ่ะลิศ
5,555
ก็มันก็ไม่เห็นมีคำพูดนี่หว่า ถึงแบบ
แต่เมื่อกี้เห็นถือไม้บวก5มาเล่นนะพี่ไม่น่า
พูดเหรอ
อะไร
สั่งแผนอย่างกับเป็นเดลซี่
นี่ไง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 คนอยู่กูเดี๋ยวพูดได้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 
แล้วมึงยังเงียบทำเฮียอะไรสัตว์ฮะ
เหี้ย
กูถามไอ้เฮียมึงเงียบทำเฮียอะไร
เสือกเฮียเลยอ่ะ
มึงเนี่ยมันปากตอแหลนะมึงเนี่ยมันปากตอแหล
มึงเลิกแอคเลยนะมึงอ่ะเลิกแอคของมึงอ่ะ
เท่อะก็กูเท่อะก็กูเท่อะกูเท่อะไอ้สัตว์
กูไปเฮีย
มึงเรียกกูหรือเปล่าไอ้สัตว์
กูท้าก่อนเลิกแอค
กูจะสมเพชมึงว่ะไอ้สัตว์ หน้าไม่อายเฮียมัวแต่มุดอยู่ในรูแก๊งเขาไอ้สัตว์มึงสภาพบอสที่เป็นปลอมบอสมึงอ่ะ
มึงไม่ต้อง
ไอ้สัตว์ปลอมบอสเหรอมึงไอ้เหี้ยโง่มึงเนี่ยมันโง่ไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาทำอะไร
แจ็คกี้แอค
ก็กูเท่กับมึงไงแต่ มึงก็เลยด่ากูเท่
ไอ้ฉาไอ้เหี้ย
ด่ากูดิไอ้สัตว์
ไอ้จันหนวดเขี้ยวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงล้มอยู่ในบางระจันเหรอไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้สัตว์
เด็กที่ฉาว่ะ
ตัดฉาก่อนที่กูเท่กับมึง เท่กับมึงก็เลยอิจฉาใช่ไหมไอ้สัตว์นะ
เด็กที่ฉาไอ้เหี้ย เด็กกับเขาเดี๋ยวเงี้ย
ไอ้หนวดกุ้ง
มึงเนี่ยมึงคิดคำพูดทำเหี้ยอะไรแต่แล้วมึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรคิดคำพูดไม่ทันเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสภาพ
ดูสภาพนี้ยังอยู่ใต้ตีนทุกกูอยู่เลยมึงไงไอ้สัตว์
ลิ้นสี่แฉกไอ้เหี้ยแล้วแผลอ่ะไอ้เหี้ย
ต่อได้อย่างรับหลังอีกอย่างพวกมึงเนี่ยมันหน้ากากเยอะไอ้เหี้ย
ตัวยิ่งกว่าตัวเหี้ยไก่พันธุ์อีกนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เซิร์ฟมึงลองเล่าตอนที่มันหนึ่งหนึ่งกับมึงดิไอ้เหี้ยไอ้เซิร์ฟ
ไอ้เหี้ย
มันอันเล่านี้เล่านี้เล่านี้
เดี๋ยวอยากฟัง
หนึ่งหนึ่งอ่ะลุงบอกให้หนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยไม่แจผมก็วิ่งซัดมาเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันโดนผมแทงอ่ะ เซทีนึงก็หน้าจุ่มดีทีนึงอ่ะ
ล้มลุกคลุกคลานไอ้เหี้ยแบบคนกลัวแบบตัวก็กลัวไอ้เหี้ยหนียังหมาเลยบอกจะแทงกูให้ตายสัตว์
จังเลยอ่ะ
มีปัญญาปะ
ส่งบอสอ่ะผม
ส่งบอสหรือส่งโบอะมึงอะฮะกูถาม
ครับสก๊อตฟังผมแล้ว
ผมโบ
ถูกบอลแล้วครับ อย่ามา
หน้าจุ่มขี้อ่ะไอ้เหี้ยเวลาหนีอ่ะ
พี่ดวนพี่ดวน
หน้าจุ่มขี้อ่ะหนีเพื่อนกลัวไอ้สัตว์
ไม่จะเป็นหัวหน้าแก๊งครับแต่ผมไม่มีปัญญาผมเลยจะไปอยู่แก๊งเขาครับ
สาวตัวตึงอยู่ไหนวะ
อยากพาเลย เวลามึงหนึ่งหนึ่งมึงหนีทำไมวะกูถามจริงมึงกลัวขี้ขลาด
ผมเป็นแค่เด็กวันนาบีอ่ะ
มันไม่ไหวอะดิมันไม่ไหว
อะไรอ่ะ
มึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูอนุญาตให้มึงเงียบยังไอ้สัตว์ได้สัตว์กูอยากเงียบยัง
แง่
มึงแพร่ม
เฮ้ยมันมึงให้เขาไอ้นี่ save เวลาด้วยนะครับ save
หยุดเวลานะ
อยู่แล้ว
อย่าพูดครับ
ไม่มีหยุด
อย่าพูดครับ
มึงหยุดเวลาได้สัตว์กูบอกให้มึงหยุดไงเพี่ยดิ
เวลาด่าไม่มีหยุดพวกกูด่าตลอด
ช่วงดวงดีจัดอะ
ไอ้หนูเงียบหนูไม่ไหวแล้วหนูเอาหูหนีดีกว่าหนูเอาหูหนี
เฮ้ยแต่มันมี28กับ34นี่โชค แต่มันประเทศมันเรียดิ
มันออกพอดีตัวหนึ่งอ่ะ
บอกเรารถซิ่งวิ่งหนีเราอย่างหมาพี่ตี
เออ
จับฉลามไม่ค่อยเก่ง
ไอ้เหี้ยนี่ตัวทะลุบาดาผ่านลูกปืนได้สัตว์
วิ่งหนีเหรอ อยู่แต่ในบ้านนะครับหนูอยู่แต่ในบ้านเนี่ยเราคือต้องอยู่แต่ในบ้านนะครับเราห้ามไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะโดนกัน
น้องฟังดื้อด้วยนะน้องไม่ฟังดื้อนะ
มึงเถียงดิไอ้เหี้ยมึงเถียง
พูดปากเลยที่เหรียญเขียวมึงอ่ะ ปากเลยเหรียญเขียวไอ้สัตว์
ไอ้เกลือหนึ่งเกลือหนึ่งเกลือ
เกลือ
ไม่ด่าหนูจะไปอะครับ ไอ้หนูเกลือจังเลยเกลือจังเลยอ่ะ
กลัวไม่ไหว
มึง save เวลาจริงด้วยนะไอ้เล็บแผลไอ้เหี้ยมึงอย่ามาลิ้นสองแฉกบอกเวลามึงมัวตัวเด้อไอ้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะ ผมเหลือ45 นาทีเต็มครับ
ไอ้ตีมึงออกมาจากรถดิเหี้ยให้มันเห็นหน้าหน่อยสัตว์
เก็บรถเก็บรถด้วย
ไอ้เหี้ย กูเมากัญชายังด่ามึงได้เลยไอ้เหี้ยมึงจำไว้
เย็ดเย็ดยานวิติยาน
สภาพไอ้เหี้ย
พี่ยันเหรอ
กูถามมึงยังเงียบทำไม ไอ้เหี้ยพูดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงคนยุคไหนเนี่ยมึงว่าน้องกูเหมือนจันหนวดเขี้ยวมึงคนยุคไหน
มึงโตมาในสุไหงโกลกเหรอวะให้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยดูหนังเยอะไปป่ะมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงดูหนังเยอะนะมึงไอ้เหี้ยจินตนาการมึงก็หนักแล้วนะไอ้เหี้ย มึงควรไปอยู่ศรีธัญญาได้แล้ว
มึงถือดาบสองมือปะเนี่ย
เดี๋ยวกูเรียกหมอมาจับนะไอ้เหี้ยหลุดมาคนบ้าหลุดเนี่ย กูเรียกหมอมาจับนะไอ้เหี้ย
มึงไม่ใช่นักรบหรอกแต่มึงเป็นแค่แบบแค่ทาสเขาอ่ะไอ้เหี้ย
นักเลือนนะมึงไม่นักรบหรอกมึงมันนักเลือนไอ้เหี้ย จำไว้ไอ้เหี้ยเลือนไปทั่ว ไอ้เหี้ยทำเหี้ยไม่ได้ไอ้อยากอยู่แก๊งอยากอยู่แก๊งไอ้เหี้ยไม่ปัญญาสร้างแก๊งเองไอ้เหี้ย
บอกว่าจะมาลงสูตรขาวกูไม่เห็นสักขาวหนึ่งเลย
ไปแล้วแหลไปแล้วแหลเขาไอ้เหี้ย
ปากตอแหลมาอยู่แก๊งเขาเฉยแต่ทำให้เขาเดือดร้อนนะมึง
ไอ้เหี้ยสภาพไอ้เหี้ย
ว้าย
สนามไอ้เหี้ย
ใช่พี่ตีพี่
แล้วแหลไปวันๆไอ้เหี้ยเอาตัวรอดไปวันๆไอ้เหี้ยสภาพ
ที่มันด่ากูจิ้งเหลนไฟอะนะ
สภาพไอ้เหี้ยเงียบไอ้เหี้ย
อยู่กับเพื่อนที่พูดไม่หยุด
ต้องมีลูกน้อง
มึงเป็นไรวะกูถามหน่อยเวลาตีมึงต้องพูดต้องบัฟ
มึงจะต้องแย่
เราบอกพี่เหรอเราไม่บอกพี่เหรอน้อง
ฟังกูได้แล้วไอ้เหี้ย
จบได้ไหมครับผมขอจบผมจ่าย5 ล้านแล้วขอจบได้ไหม
จบมึงจบเหี้ยอะไรครับฮะจบเหี้ยอะไร
ได้ไหมครับพี่ จริงครับ มึงตีหน้า
มึงยังทำเหี้ยอะไรมึงจะร้องทำเหี้ยอะไรสัตว์
มึงจะเบรกทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์นรก
มึงจะตะโกนเพื่อ
ไอ้เหี้ยทำไมอะกูมีปากไอ้เหี้ย
มึงทำไมอะปากดีไอ้สัตว์ ดูตีนกูดิมึงไอ้ควาย
แง่แง่
มึงทับอ่ะ
แง่
โอเคเงี้ร้องไปดิฮะร้องเหมือนหมาเลยควาย
ร้องไปดิเหี้ยร้อง